วัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ชุดเดิมนะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มนะคะทำเอง EP 2 นะคะ นี่มากับกล่องเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแกะกันเลยค่ะเรียกโชว์ก่อนแป๊บนึง เราจะไปอย่างไวๆนะคะ โอเคค่ะ ไปเปิดด้านหลังก่อน พี่ก็จะลุ้นเหมือนเดิมนะคะ Secret เป็นคิมมอน V2 ที่เป็นน้องหมูนะคะ Secret เป็นคิมมอนเนาะ อันนี้ก็คือกล่อง Happy Art Toy นะคะ ตัวที่พี่อยากได้ก็คือ Baby TV 1แบบมีซิมนะคะ คือกระต่าย อุ้ย อันแรกคือได้กระต่ายนะคะ ตัวที่อยากได้แต่ตาไม่กิ้งอ่ะ อยากได้ตากิ้ง ไปตัวถัดไปเลย อีกตัวหนึ่งพี่ก็อยากได้ Secret นะ Secret น่ารักมาก หุยหุยหุยมีสินนะ แต่ว่าตัวอื่นก็มีเนาะที่มันแบบขยับอันนี้ได้ เพราะว่าคิมมันมันมีหลายแบบ เฮ้ย Secret แตกเย้ Secret แตก คือน้องหมูนะคะ Secret แตกแล้ว อีกแล้วเนาะอีกแล้วอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย